เตรียมตัวจิกหมอนกันให้ขาดไปข้างหนึ่งเลยค่ะ กับปฏิทินช่อง 3 เดือนสิงหาคม 2558 ที่จับเอาคู่พระนางสุดฮอตถึง 2 คู่ คู่แรกเป็นพระนางผิวน้ำผึ้งพี่ป๋อณัฐวุฒิน้ำตาลพิจักขณา คู่ 2 ยกให้คู่จิ้นตลอดกาลหนุ่มเกรียนบอยปกรณ์มากกี้ราศีมากระชากวัยใส่ costume สีสันแบบเปรี้ยวปรี๊ดแอ๊บเป็นเด็ก street กับแฟชั่นของ New Yorker กันสุดฤทธิ์งานนี้ต้องเรียกว่าเป็นกำไรของทั้งนักแสดงและแฟนๆช่อง 3 ที่ได้สัมผัสอะไรที่แปลกใหม่ ล้ำยุคสมกับสโลแกนเด็ดดวง เป็นผู้นำล้ำหน้าล้ำสมัยคมชัด ก้าวสู่ความเป็นทีวีดิจิตอลจริง ๆ ค่ะ
แล้วปีนี้ก็จะลดอายุลงมาเรื่อยๆฮะคิดว่าปีหน้าขอใส่แพมเพิร์สละ
ก็คอนเซปต์ก็จะเป็นก้าวสู่ความล้ำสมัยนะฮะของยุคทีวีดิจิทัลของพวกเรานะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ชุดก็เลยออกมาเป็นแนวแบบว่าล้ำๆหน่อยสนุกหน่อยเรานะฮะขอฝากปฏิทินนะฮะเดือนของพวกเราด้วยนะครับได้ติดตามชมรับรองว่าถูกใจแน่นอนวันนี้เรามาเรียกว่าเป็นสองฝั่งนะฮะนี่ฝั่ง
ล้ำหน่อย
วัดกันตามสีผิวครับผมนี่ครับคุณ <laughs>